วันนี้เราฟ้ามาเก็บฟักค่ะ ฟักแฟงมั้ง โอ้ย ใช่ละ นี่ค่ะ ฟัก ฟักบ่ตั้งใจปลูก <laughs> มันเกิดเองค่ะคุณผู้ชม เนี่ย เราจะเก็บลูกนี้ จะเก็บลูกนี้ โอ้ย แนมเห็นบ่นี่ โอ้ นี่ ลูกใหญ่อยู่เด้ พี่นะ ใหญ่เร็วเด้อค่ะ เห็นบ่ เห็นกันบ่ เบิ่งลักษณะ มันเกิด เฮาก็เลยจับขึ้นข้างไว้เลยค่ะ ชึบ คอกงัว สงสัยมันติดมากับขี้ฝุ่นค่ะ ฝุ่น เอามาใส่หม่องนี้ นี่ต้นมัน ต้นบักแฟง ต้นบักแฟงอยู่ตรงนี้ เกิดเอง อันนี้ต้นองุ่น <laughs> ต้นองุ่นเฮา ต้นหนึ่ง น่ะ สงสัยน่าจะเป็นที่เฮาเอาฝุ่นขี้งัวน่ะ มาใส่ต้นองุ่น แล้วมันเกิดเอง เกิดเองมันก็เลยเอาไว้ ตอนแรกคิดว่าต้นหมากแตง ก็เลยเก็บไว้ กลายเป็นต้นฟัก มา เดี๋ยวจะเก็บฟักค่ะ เก็บฟักไปแกง โอ้ย มันบ่มีขาตั้งกล้อง บ่ได้ตั้ง โอ้ ขออนุญาตตัดก่อนละกัน เรียบร้อย ได้กินค่ะ <laughs> ใส่ปุ๋ยหดน้ำก็ได้กิน ไปละค่ะ บ๊ายบาย แค่นี้แหละ เอามาโชว์ให้เบิ่งค่ะ <laughs> ว่ามันได้กิน ปลูกง่ายๆค่ะ บ่ได้ตั้งใจปลูกพร้อม มันเกิดเอง เฮาก็ดูแลเอาบาดค่ะ บ๊ายบาย